คำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีสระผสมสระผสมคือมันไม่ใช่มีสระตัวเดียว มันอาจจะมา
10 กว่าตัว
มันมากกว่าหนึ่งตัวมันมากกว่าหนึ่งตัวแล้วเรียกว่าสระผสม
ก็คือ 2 ตัว
ออกเสียงยาวทันทีใช่ไหมครับอันนี้อ่านว่า break peel
เพียว
peel
เพียว
อันนี้ก็สระผสม double e คือสระมันมากกว่าหนึ่งตัวก็เรียกผสมอันนี้ก็สระมากกว่าหนึ่งตัวเรียกผสมเห็นปุ๊บออกเสียงยาวทันทีครับ break
เบรก
peel
เพียว
mel
แม
mel
ว
mel
แมว
วันนี้วันแรกที่เราถ่ายวิดีโอเห็นหน้า ที่ผ่านมาไม่เห็นแต่หน้าพระอาจารย์คนเดียววันนี้เห็นหน้าทุกคนเลย นั้นถ้าคนไหนไม่ตั้งใจนะ
เดี๋ยวเป็นโควิด
ไปดูได้เลยครับไปดูได้เลย
เดี๋ยวเป็นเพราะโควิด
ครับ
เหมือนเรา
โกหกพ่อแม่ไม่ได้เลยนะ
ได้
พระอาจารย์ก็จะบอกในเฟซว่าดูว่าลูกหลานใครตั้งใจเรียนบ้างให้ดูจากวิดีโอครับ ครับ เกลือซูมตลอดนะเกลือนะซูมด้วยคนไหนไม่ตั้งใจเพื่อซูมหน้าเลยครับ
อาจารย์
ซูมหน้าประจานเลยครับ
ซูมหน้า
ครับ
อาจารย์
ต่อแล้วค่ะ
ฮะ
ซูมหน้าโซเฟียไง
break
เบรก
melt
เมล
peel
เพียว
peel ว่าอะไรครับ
ปอก
ฮะ
ปอก
กล้วย
ปอกครับมีวันหนึ่งพระอาจารย์ได้กล้วยมา
พระอาจารย์ก็
และขนมปังหนึ่งชิ้น มีฝรั่งเข้ามาหาพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอาขนมไปกิน ขนมนี้ไว้บำรุงสมองฝรั่งก็ยิ้ม This for your brain บำรุงสมองแต่กล้วยนี้กินกล้วยบำรุงกล้วยนะฝรั่งหัวเราะกากเลยครับ
กินกล้วยบำรุงกล้วย
ใช่พระอาจารย์บอกว่าเอากล้วยนี้ไปกินนะบำรุงกล้วยนะฝรั่งหัวเราะเลยแสดงว่าฝรั่งเขาเข้าใจพระอาจารย์พูดหมายถึงอะไร ขนมปังนี้กินบำรุงสมองนะฝรั่งก็ยิ้มครับ
บำรุงกล้วย
พระอาจารย์บอกเอากล้วยให้ป่ะนี้ is a good for your banana ฝรั่งหัวเราะกากเลยครับโอ้สามารถพูดให้ฝรั่งหัวเราะได้
พระอาจารย์อะไรเนี่ย
อะไรเคาะเฉย
กล้วยบำรุงกล้วย
บานาน่าโบ๊ท
ๆใช่ ใช่ไหมเวลาเอากล้วยให้ใครกับ บำรุงกล้วยให้ดีๆนะกล้วยไม่แข็งแรง
กล้วยเหนียว
ให้ผมจะเรียกว่าบานาน่าโบ๊ท
banana boat ที่พัทยาใช่ไหมครับ banana boat ก็แปลว่าเรือกล้วยครับ ขี่สนุกนะครับ banana boat เนี่ยขี่สนุกนะอ่ะต่อครับ
ต่อต่อต่อ
Break, break,
Melt,
melt,
peel,
peel คำว่าปอกเปลือกภาษาอังกฤษใช้อยู่สองคำตั้งใจไป peel peel อีกคำหนึ่งใช้คำว่า take out the skin Skin แปลว่าผิวหนังก็คือเปลือกมันนั่นเอง take out เอาออก เช่นเราจะตำส้มตำนี้ พอเราเอามะละกอมาแล้วนะเราจะบอกว่าปอกเปลือก เราอาจจะใช้คำว่า peel หรือใช้คำว่า take out the skin
Take out the spear.
เช่นเราเอาทุเรียนมาทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนในกินทั้งเปลือกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวมันทิ่มปาก
ใช่ ก็ take out the skin take out the skin หรือ peel แปลว่าอะไรครับ
ป้อมสอน
ปอกเปลือกอ่ะ
แอปเปิ้ลด้วย
ใช่แอปเปิลไม่ปอกเปลือกก็ได้ครับ ฝรั่งไม่ปอกเปลือกก็ได้ครับ อ้าวดูกระดานครับ
แพนเค้ก
ให้เดาครับ
แพนเค้ก
แพนเค้ก
ลองเดาดิอันนี้เป็นอะไรครับ
มีมือ
อ้าวดูมือพระอาจารย์พระอาจารย์จะทำให้ดู เรามีขนมปังมาแล้วทำอย่างนี้ครับ
หั่น
ไม่ใช่
ทำ
ปาดปาดแฮมปาดแฮม
ฮะ ลาด ลาดหรือแลดรู้จักแลดไหม
ขนมปัง
ไม่รู้จัก
เอาเนยมาแล้วแลดใส่ขนมปังก่อนไปทาหรือคือแลดแลดเสร็จแล้วก็เอาไปปิ้งใช่ปะ
ใช่แต่บางคนก็ไม่ปิ้งบางคนก็กินเลย
ใช่ อันนี้คืออะไร เอามาวางเป็นชั้นๆเอามาวางเรียงเป็นชั้นเลยนะ
ความจริงต้องใส่น้ำผึ้งไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า
ปิ๊กไหนคะ
เดาสิขึ้นต้นด้วยตัว S ตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว
แบลแบลแบล
ตัว L อ่ะดูครับ
บด
แล้วกุชชี่กูอยู่ไหน
Layer layer คือเอามาวางเป็นชั้นๆอาจารย์มากับ layer
ได้ยิน
layer คืออะไร layer
เอามาวางเป็นชั้น
ใช่เอามาวางทับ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 กันนะ กินชิ้นเดียวไม่อิ่มครับ กินหลายๆชิ้นครับ
กินห้า
layer
Layer
layer ในความหมายนี้ layer เนี่ยถ้าเกี่ยวขนมปังก็คือเอามาวางเป็นชั้นๆ เห็นไหมครับ
เหมือน
แต่ถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์นะ layer เนี่ยหมายถึงว่า ระบบเครือข่ายเวลาการที่เราจะไปเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ เชื่อมต่อจากระบบภายนอกเนี่ย มันจะมีหลาย layer ใช่ไหมครับและเราใช้เน็ตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราติดต่อกับสิ่งนั้นโดยตรงนะ มันจะมีหลาย layer ครับ เราต้องไปเรียนระบบ network network คือระบบเครือข่าย มีหลายชั้นนะครับ มีหลายชั้นนะครับ มีหลายชั้นนะ
มึงเหลี่ยมพระไม่ได้อย่าเหลี่ยมพระนะอะไรอะไร
ปาก
แม่งเหลี่ยมพระตัวแค่
Layer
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 ในที่นี้หมายถึงการวางขนมปังเป็นชั้นๆใช่ไหมครับ ถ้าเป็นระบบคอมพิวเตอร์นี่ layer หมายถึงว่า การติดต่อระหว่างเครือข่ายแต่ละเครือข่ายมันมีหลายชั้นใช่ไหมครับ เราไม่ได้ติดต่อโดยตรง ใช่ มันมีหลายหลายขั้นตอน
ดีแท็กครับ
เข้าใจไหมครับ เราจะได้เรียนระบบเครือข่าย network นะครับ
อยากได้โปรวะซื้อเลยดีแท็ก
Layer
อีเหี้ย
Spread แปลว่า
ค่ะ
ทาหรือแลด
เลียดแรกหรือแรก
แลด เอาเนยทาให้ทั่วแล้วก็ไปปิ้งทาใช้ว่าทาแล้วกันถ้าแลดมันอันหลายความหมาย ใช่ไหม
แลบลิ้น
แลด
และค่ะ
ถ้าแลดแบบไปบอกว่าน้องอีหวาหวาแลดนี่ไม่ได้นะหวาไม่ชอบใจนะ
แลก
ตัวนี้เราไม่แปลว่าแลดเราแปลว่าทากันแล้วกัน นะ
ยี่หวาไม่ถูกใจเลย
ใช่ไหมเราแปลว่าทากันแล้วกัน spread spread spread
อยู่
R เท่ากับรอเรือ รอกำ spread spread
สเปรย์
spread
สเปรย์
แปลว่าอะไรครับ บุญ
ไม่ได้เตรียมนะ
spread แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไรบอกพระอาจารย์
ทาเหลี่ยมแป้
ทาหรือแลด
แรก
ลักษณะเหมือนกับเราเอาเนยมา แล้วก็ เรามีขนมปังเป็นชิ้นใช่ไหมก็เอาเนย ทาให้ทั่วนั่นคือเรียกว่าแลด
ทำไมโซเฟียจะโดน
แลดใช่ไหม
ขอตัวกลับบ้านเลย
ยกทีนึง
Spread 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 layer กฎ ของที่นี่นะครับมีอยู่กฎหนึ่งก็คือว่ามาแล้วต้องตั้งใจเรียนถ้าคนไหนมาแล้วไม่ตั้งใจเรียนครับ
เหมือนคนนั้นที่กลับบ้าน
ไม่ต้องมาครับ เข้าใจไหมครับ
กลับบ้านเลย
อย่างเงี้ย
เพราะตรงนี้พระอาจารย์รับเฉพาะคนที่ตั้งใจเท่านั้นครับ
อย่าแกล้งหมา
ใช่ไหมครับ
อย่าแกล้งหมาดิ
Spread spread spread
สเปรย์
layer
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 spread
สเปรย์
โอเคครับ อ่านต้องมีรอกำเลยครับ spread
เพชรเวทนา
ต่อครับ
วางไว้ไหน
บานาน่าบูท พูดถึงบานาน่าบีท
อันนี้ทำอะไรครับนี่ นวดแป้งถูกต้องครับ
Roll out.
Roll out บาลีเรียกว่ากลิ้งรู้จักกลิ้งไหม
เลิศอ่ะ
กอไก่ลอลิงไม่เอก ไม่โทงองูกลิ้งครับ รู้จักกลิ้งไหม
บังแล้วกิ้งนะ
กลิ้งเรียกว่ากลิ้งครับนวดก็ได้ การนวดคือการกลิ้งนะครับกลิ้งไปกลิ้งมาเรียกว่านวดครับ roll out
ไอโซเฟียมันบอก
roll out
เล่นอ่ะ
roll out
จะลงจริงเหรอ
roll out
มันเพิ่มความ
roll out
เล่นอ่ะ
กลิ้ง
กลิ้ง
พระอาจารย์เคยไปอินเดียนะครับ พระอาจารย์ก็อยู่หน้าร้าน
กิ้ง
เขาจะมีทอดโรตี ทอดโรตี
โร ตีทอด
เสร็จแล้วอยู่หน้าร้านเนี่ยพระอาจารย์ไม่เห็นเนี่ยเขานวดเสร็จแล้วก็ไปทอดใช่ไหมพระอาจารย์ก็กินอร่อยอิ่มแล้วพระอาจารย์แล้วก็เดินอ้อมไปข้างหลังที่ไหนได้มันใช้เท้านวดครับโอ้โหกินไม่ลงเลยครับ
โรตีดิบไอ้เหี้ย
กินอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่มีเนยแค่ขี้มูกมา
เขาใช้เท้านวด
โรตีดิบ
แป้งสาลีอะแป้งสาลีอะที่เป็นเหลืองๆที่เขามาทำเป็นโรตีน่ะเราดูหน้าร้านเรียบร้อยพอไปเดินดูข้างหลังคนงานมันนวดแป้งอยู่ครับมันใช้ตีนกับใช้เท้านวด แต่กินอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ
พักแดกตี พระบอกกำลังอร่อยเลย
พระอาจารย์อร่อยมากไหมอ่ะ
แทบไม่อยากจะกินอีกเลยครับ
ใครมันตอบเรา
อร่อยไหมพระอาจารย์
มันใช้เท้านวดจริงๆครับ
พระอาจารย์
พื้นนี่ธรรมดาก็นวด
อร่อยไหมพระอาจารย์
ให้มันเข้าแล้วก็มาทอดครับ
พระอาจารย์อร่อยไหม
มันอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ
อร่อยไหมถามว่า
Roll out
รสอ่ะ
roll out
รสอ่ะ
roll out
รสอ่ะ
กลิ้ง
กรี
นวด
รส
ครับอันนี้หมายถึงนวดแป้งนะไม่ใช่นวดคนนะ นวดคนใช้อีกคำหนึ่งครับ
นี่ไงนวดคน
Roll out
โรนอ้าว
roll out
โรนอ้าว
ต่อยผมก่อน
ถ่ายกล้องไว้ด้วยครับแล้วพระอาจารย์จะส่งไปให้แม่เขา
ซูมไว้5 นาทีเลย
รถ
แม่
ซูมไว้เลยซูมไว้เลยไอ้ใจเย็นๆดิน้องชาย
ครับ
เรียนต่อเลยค่ะ
ครับ roll out
รีบบอกน้องชาย
นวดแป้ง กลิ้งแป้ง roll out layer roll out กลิ้ง นวด roll out
ไปเลยกล้องไอ้เหี้ย
เราเดาที่เขาทำอะไรนั่นน่ะ
ไข่ดาว
Fry
อ๋อทอด
ทอดครับ fry
ไฟ
ตัว R ตัว R ก็จะออกเสียงรอกล้ามเรือครับตัว R เท่ากับรอเรือ fry
ไฟ
fry egg
ไฟ
fry fish
ไฟ
fry chicken
ไฟ
fry rice
พระเจ้าซูมเลยมาเล่นโทรศัพท์
fry rice
ซูม
ไฟไร
ไปเลยเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยอย่าโบย โอ้ แม่งโบย
เอาอย่างนี้ถ้าคนไหนไม่ตั้งใจนะถ้ามาแล้วไม่ตั้งใจเรียนมากวนน้องๆที่เขาตั้งใจเรียนเนี่ยพระอาจารย์บอกแล้วไงว่า
กวนน้องๆ
ไม่ต้องมาครับ
แบบเนี้ยเขาเนี่ย
พระอาจารย์ไม่ได้ไล่นะพระอาจารย์ไม่ได้ไล่แต่พระอาจารย์ แต่ต้องการสอนคนที่แบบเขาตั้งใจนะครับเข้าใจไหม จำไว้นะ fly
ไฟ
ครับขนาดพระอาจารย์พูดยังรู้สึก
กดอยู่เลย
ยังไม่รู้สึกอะไรครับเก็บครับเก็บเล่นครับไม่